สื่อโทรทัศน์เห็นเมื่อเช้าดูเห็นบอกจอมขวัญรายการถามตรงๆนี่ก็จะไม่มีแล้วเนี่ยจะไปจากไทยรัฐแล้วจะไปอยู่ช่องไหนก็ไม่รู้ คือเดี๋ยวนี้เม็ดเงินโฆษณามันก็น้อยลงคนดูแม่งแทบจะไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะคนไม่เชื่อทีวีนำเสนอด้านเดียว นะไอ้นี่ก็ห้ามไอ้นี่ก็ห้ามไอ้นี่ก็พูดไม่ได้ไอ้นี่ก็รัฐบาลก็ห้ามพูด นะอันนี้ก็ทหารห้ามพูดไอ้นี่ก็อะไร นะเอ่อพูดไปเดี๋ยวทะเลาะกับสปอนเซอร์ไอ้ชิบหายแล้วจะพูดอะไรได้พูดอะไรไม่ได้เลยดูข่าวทีวี นะอันนี้ก็เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ อันนี้ก็ความมั่นคงของรัฐบาล อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องความมั่นคงของรายการเพราะมันจะไม่มีสปอนเซอร์ ถ้าเกิดไปด่าสปอนเซอร์ ก็ไม่ได้ นะ นะบางช่องก็รับเงินจากนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลเอา จะด่าฝ่ายรัฐบาลทั้งๆที่ทำชั่วก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายการทีวีมันจะไม่มีความน่าสนใจคนแม่งก็ไม่ดู มาดูแต่ทนายคลายทุกข์อยู่เนี่ย เนี่ยครับ คนไม่ดูอะ จอมขวัญก็ไปแล้วนะจอมขวัญนี่สมัยก่อนเนี่ยผมก็ไปออกบ่อยตอนหลังๆนี่เธอก็ไม่เชิญผม เธออาจจะเห็นว่าผมหน้าตาไม่หล่อก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วครับเจ๊จอม นะเจ๊จอมนี่เป็นคนเก่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเมืองฝีปากอะไรต่างๆเนี่ยลีลาแก เวลาพูดแกต้องมีเอียงคอเอียงเคออะไรหลายอย่าง นะเออไม่ธรรมดานะ เป็นคนเก่งนะครับเจ๊จอมเนี่ยนะจอมขวัญเนี่ยเก่งนะก็ก็เห็นได้ข่าวว่าจะไม่อยู่ไทยรัฐแล้ว นะการที่มาอยู่ก็มีเรื่องเดียวนะครับมันก็เรื่องสปอนเซอร์เรื่องเสรีภาพในการจัดรายการนะก็ไม่เป็นไรหรอกไทยรัฐเขามีคนที่มีเรตติ้งสูงอยู่แล้ว นะ ก็คือรายการอะไรอะไอของไทยรัฐรายการข่าวเขาอันดับหนึ่งอยู่แล้วภาคภูมิกับ อะไรคนน่ะผู้หญิงอ่ะที่เป็นที่จบเกียรติยมไอเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจุฬานะนะเป็นลูกสาวทนายนะ รู้สึกพี่ชายเขาก็น่าจะเป็นอัยการคนที่ผมจำถ้าจำไม่ผิดน้องมิ้นหรือน้องอะไรอ่ะ นะครับก็เรตติ้งดีกว่า นะครับ นะเออเออเออเขมสอนหนูขาวอ่าใช่ใช่ใช่นะอ่าก็ก็เป็นคนเก่งคนสวยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจุฬาอักษรศาสตร์ถ้าผมจำไม่ผิดก็เคยคุยกับน้องเขาหลายครั้ง นะพ่อก็เป็นทนายความชื่อดัง อืมไม่ใช่ทนายออกทีวีนะไอ้พวกนั้นก็เรียกทนายปากดี นะก็ใครได้รับความเสียหายจากไอ้ทนายออกทีวีก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยผมจะให้แนะนำด้านกฎหมายให้ นะเที่ยวไปบอกเขาผิดคนนั้นชั่วคนนี้เลวอะไรต่างๆนะ นะเดี๋ยวจัดให้นะครับ ให้คำแนะนำที่ถูกต้องให้นะครับ เออ นะครับนะครับก็ ก็จบกันหมดแล้วรายการทีวีก็เจ๊งกันไปเรื่อยๆเจ๊งเจ๊งเจ๊งไม่จะไม่มีใครดูอะ นะเศรษฐกิจมันแย่โรงแรมอะไรเจ๊งหมดร้านอาหารภัตตาคารเจ๊งนี่ผมได้ข่าวมาเนี่ยเขาคุยกันในวงการนักธุรกิจนะเขาบอกมีเจ้าสัวประเทศไทยมีโรงแรมในต่างประเทศเฉพาะไตรมาสสองเนี่ยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา เนี่ย ไตรมาสสองขาดทุนเป็นหมื่นล้านนะ เจ้าสัวประเทศไทยไปซื้อโรงแรมในต่างประเทศนะ แล้วก็มีโรงแรมในประเทศไทยเจ๊งเป็นหมื่นล้านอะนะครับ เป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยเจอโควิดเข้าไปอะตอนนี้เจ๊งเป็นหมื่นล้าน นะครับ เดี๋ยวนี้ทุกธุรกิจเจ๊งหมดอะน้ำหงน้ำหอมน้ำหอมอะไรเจ๊งหมดเมื่อเช้านี้ผมก็ติดตามข่าวก็เจ๊ง คนว่างงานเนี่ยเขาคาดการณ์กันนะผมไม่รู้จริงเท็จยังไงนะผมติดตามข่าวมานะ นะผมไม่ใช่มานั่งนั่งเทียนนะติดตามข่าวเศรษฐกิจ เขาบอกคนว่างงานอาจจะถึงเจ็ดล้านนะไม่ใช่ห้าแสนนะ นะ ห้าแสนนี่หมายถึงแค่คนจบใหม่นะห้าแสนคนเพราะนั้นใครมีงานทำเนี่ยอย่าปากดี อย่าเถียงลูกพี่อย่าเถียงนายจ้างอย่าเถียงนาย เดี๋ยวเขาจะไล่ออกซะก่อน นะแล้วก็จะไปกินแกบ เข้าใจไหมมีงานมีการทำอย่าไปเถียง เอ่อได้เงินน้อยเงินมากทำไปตอนนี้งานงานการหายาก นะผมฟังข่าวเศรษฐกิจเมื่อเช้าวิเคราะห์ ว่างงานถึงเจ็ดล้าน ลุงตู่คิดดูอะเรือดำน้ำต้องผ่อนงวดละ สี่พัน ล้านเอามาช่วยเรื่อง คนว่างงานดีกว่าไหมเศรษฐกิจแย่ ห้าแสนคือพวกจบใหม่ว่างงานสนิทไม่มีใครเขาเอาไม่มีประสบการณ์ ห้าแสนคน และไอ้พวกกิจการที่มันเจ๊ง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 มีบุคลากรมากมายแล้วต้องเลิกจ้าง ต้องลดขนาดองค์กร นะ เวลาเศรษฐกิจแย่เนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องลดอันดับแรกคือลดคนงาน อันที่สองคือลดค่าโฆษณา นะครับเพราะฉะนั้นลูกจ้างก็ต้องตกงานเลยนี่นี่ผมฟังเข้ามาจากนักเศรษฐศาสตร์นะ แล้วก็เจ้าของกิจการที่ผมนะทำงานให้เขาผมทำงานให้แบงก์อยู่เขาบอกอันดับแรกคือลดคนงานก่อน ง่ายดี และลดค่าโฆษณาทางทีวีเพราะฉะนั้นทีวีทุกช่องมันก็คือเจ๊งเชื่อผมมันเจ๊งหมดนะผู้ประกาศข่าวรายได้เยอะๆเดี๋ยวนี้ก็ลำบาก ไม่มีความมั่นคงนะก็ก็เจ๊งหมด นะครับทุกอย่างเจ๊งหมดนะครับใครที่กองบรรณาธิการข่าวทำอะไรอะไรละทีวีเจ๊ง มันก็เลยต้องแบบเหมือนพุทธอภิวันช่องช่องอัมรินทร์นะต้องทำข่าวเป็นละครดราม่าไปเรื่อยๆใครด่าก็ช่างแม่งนะขอให้มันมีเรตติ้งมีค่าโฆษณาอยู่ได้ นะบางช่องก็เชียร์ฝ่ายรัฐบาลไป นะเชียร์ไปเชียร์มาไม่รู้อีท่าไหน โดนแบนสปอนเซอร์ก็แทบจะไปไม่รอดเหมือนกันมันต้องแบบต้องเอาตัวให้รอดอ่ะ นะบางช่องกับด่าเจนนี่ทุกวันเลยเช้ากลางวันเย็น นะจะได้มีเรตติ้งอะไรเงี้ยมันก็แบบต้องทำอ่ะ พิธีกรบางคนก็ไปด่าเด็กนั่งแหกนั่งอะไรต่างก็ก็ชิบหายไปนะ คือตอนนี้อะไรๆมันแย่มันลำบาก นะจะดูข่าวดูอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้นะคุณไปดูทีวีมีเวลาแค่สิบนาทีสิบห้านาทีข่าวสองนาทีมันมันมันไม่มันแล้วครับ ต้องมาทนายคลายทุกข์นี่โอ้โห พูดเป็นชั่วโมงเลย นะพูดจนพูดง่ายเน็ตหมดเลยคิดดู นะครับอืม แล้วก็มีธนาคารอะไรต่างๆก็เริ่มแย่หมดแล้วเท่าที่ผมคุยกับผู้บริหารธนาคารเขาบอกตอนนี้สาขาไม่มีคนเข้านะ ก็จะต้องยุบทิ้งปิดทิ้งยุบทิ้งปิดทิ้งต่อไปไม่มีสาขาธนาคารแล้วจะเหลือเฉพาะตามห้างใหญ่ๆเท่านั้น แล้วมันก็จะหมดไปเรื่อยๆนะจบไปเรื่อยๆก็ใครทำงานแบงก์ก็เตรียม เตรียมว่างงานแนะนำให้ขายครีมขายอะไรต่างๆทาง Facebook YouTube TikTok อะไรไป เตรียมพร้อมถ้าไม่พร้อมก็จบ ทำธุรกิจต้องมีรายได้หลายทาง นะต้องมีรายได้หลายทางถ้ามีรายได้ทางเดียวก็จบ ของผมก็มีทั้งว่าความที่ปรึกษากฎหมายสอนหนังสือนะครับเอ่ออะไรวะทวงหนี้ นักสืบนะอะไรต่ออะไรหลายอย่างเปิดร้านกาแฟทำธุรกิจมันต้องมีธุรกิจเยอะๆถึงอยู่รอด อาชีพหนึ่งเจ๊งก็อีกอันก็พยุงกันเพราะนั้นใครก็เป็นลูกจ้าง นะก็ขายของทางออนไลน์อะไรไปเป็นนายหน้า นะขายสินค้าไม่ได้ขายตัวนะ <laughs> ขายยาบ้าอะไรไม่ได้ไม่เอา นะครับใครฟังอาจารย์อยู่ฉลาดแล้วก็ ไม่ต้องอวดเก่งนะบางคนแบบไงเป็นลูกจ้างลาออกมาเปิดเปิดร้านขายของเจ๊งยานะครับเป็นลูกจ้างดีแล้วครับกลางวันลูกจ้างเย็นก็ไปหาอาชีพเสริม เข้าใจไหมอาชีพเสริม นะครับนี่ก็แนะนำให้นะเนี่ยในฐานะที่ว่า นะเอ่อจบที่รุ่นเราเนี่ยคือรุ่นผมเนี่ยมันจบแล้วผมจะหกสิบแล้ว ก็ฝากครับ ฝากนะครับฝากว่าอะไรกลางวันทำงาน ตอนเย็นหาอาชีพเสริมรับจ้างล้างจานอะไรบ้างขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต้องแล้วแต่ อาชีพเสริมเป็นนายหน้าบ้างทำนู่นทำนี่รับจ็อบนะ นะครับเป็นลูกจ้างนี่สำคัญนี่ต้องรับเงินเดือนไว้มันมั่นคงเชื่อผมนะฮะนะครับ